สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับวันนี้มีฟวนมาฝากเพื่อนเจ็ดคู่เช่นเดิมนะครับซึ่งทั้งเจ็ดคู่เราจะอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกทั้งเจ็ดคู่เลยนะครับก็จะเป็นเจ็ดคู่ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสเปอร์วันนี้จะทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเวสต์แฮมนะครับซันเดอร์แลนด์จะเจอคริสตัลพาเลซฟูแล่มจะไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะไปเยือนเชลซีลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านเราเจอกับเบอร์ลี่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็บิ๊กแมตช์และเป็นไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้ก็จะเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับก็จะเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้จะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะจะต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งคู่นี้จะเตะกันในเวลาทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลเปิดมาก็เป็นทางฝั่งทีมอย่างแมนซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็อยู่ที่ซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานในลีกนะครับก็แมนยูเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดนะฮะแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สามสิบสองคะแนนส่วนฝั่งซิตี้อยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สี่สิบสามคะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดแมนยูเอาชนะไปได้สองครั้งเสมอกันสองครั้งแล้วก็ซิตี้เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยห้านัดหลังสุดในทุกรายการชั่วโมงนี้แมนยูฟอร์มไม่สวยเลยนะครับชนะได้หนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูเล่นเกม เอฟ เอ คัพแล้วก็ไปแพ้กับไบรตันไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งส่วนฝั่งซิตี้เนี่ยห้านัดหลังสุดซิตี้ชนะมาสองแล้วก็เสมอไปสามเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้ซิตี้ไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งเลยครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซิตี้นะเล่นเกมคาราบาวคัพในรอบรองชนะเลิศแล้วก็ไปเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ก็ถ้ามองจากภาพรวมนี้เนี่ยช่วงหลังซิตี้ถือว่ากลับมาคืนฟอร์มเก่งนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่ที่จะคุมทีมจนจบฤดูกาลนะครับก็จะเป็นไมเคิลคาริกนะครับความพร้อมวันนี้แมนยูจะมีตัวบาดเจ็บอยู่หนึ่งรายก็ยังคงจะเป็นมัตไชเดลิกที่มีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่หนึ่งรายที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วก็จะเป็นเชลวาซี่นะฮะหนึ่งรายที่ยังคงติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพก็จะเป็นนุแซมมัสวีนะโดยที่วันนี้ครับคาดว่าไมเคิลคาริกเองก็จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีลิซันโดมาติเนสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นมาเนโอกาเต้จะเล่นคู่กับกาเซมิโร่นะฮะสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นแพทริกโดกูบูโน่ เฟรนันเดสแล้วก็มาทิวคุนยาหน้าเป้าคาดว่าจะวางเบนจามินเซสโกจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ก็ต้องดูกันว่าวันนี้เนี่ยไมเคิลคาริกจะส่งไบอันเอบโมกับอามัดดิโรจะลงเล่นเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นทีเด็ดที่มานั่งสำรองนะครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับวันนี้ซิตี้มีตัวบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นจอสโกกัวเดียลลูเบนดิอาสจอห์นสโตนออสการ์บ๊อบมัตเตโอโควาซิตแล้วก็ซาวินโยหนึ่งรายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติอยู่ก็จะเป็นโอมามามุสนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าเป๊ปจะวางระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับในรับก็จะเป็นอับดุลโกเดคูซันนอฟจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวรับคาดว่าจะเป็นโรดี้นะครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยคาดว่าจะเป็นฟิลโฟเดนจะเล่นกลางคู่กับไบรอันแชกีซึ่งทางริมเส้นก็จะมีบากาโดซิวาจะขึ้นทางริมเส้นกับอองตวนเซเมโยหน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะยืนค้ำหน้าในวันนี้ก็ถ้ามองจากแอปผมว่าวันนี้เนี่ยขุมกำลังของแมนยูค่อนข้างจะเป็นรองบวกกับผลงานที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเลยว่าแมนยูช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มตกฟอร์ม drop อย่างแรงเลยครับแม้กระทั่งทีมอย่างเบอร์ลี่ทีมอย่างลีดเนี่ยแมนยูก็ไม่สามารถเอาชนะได้ซึ่งถ้าเราไปเจาะลึกในรูปแบบการเล่นเนี่ยก็โอเคนะเป็นเกมที่กุนซืออย่างดาร์เรนเฟลเชอร์คุมทัพในเกมก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่าผลงานยังไม่ปังสักเท่าไหร่เกมนี้เปลี่ยนเป็นไมเคิลคาริกก็ต้องดูว่าแท็กติกของไมเคิลคาริกจะชัดกว่าดาร์เรนเฟลเชอร์แม้แต่ผู้มาเยือนหรือว่าคู่แข่งในเกมนี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ช่วงถือว่ากลับมาคืนฟอร์มเก่งถึงแม้ว่าจะเป็นเกมบอลถ้วยแต่ซิตี้ก็เด็ดขาดเหลือเกินนะครับบวกกับสถิติเกมรุกของทั้งสองทีมก็แตกต่างกันอย่างลิบลับแมนยูผู้เล่นที่เป็นดาวซันโวของทีมก็จะเป็นแบนเอลโมกดไปแล้วหกลูกบุนโน่แฟร์นันกดไปแล้วห้าแล้วก็กาเซมิโร่กดไปแล้วสี่ก็ค่าเฉลี่ยการยิงประตูถือว่าค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับแมนซิตี้ที่เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นำเป็นดาวซันโวกดไปแล้วถึงยี่สิบลูกนะรองลงมาฟิลโฟเดนที่กดไปแล้วเจ็ดลูกแล้วก็เทียนี่ไรเดอร์กดไปแล้วห้าลูกนะครับแต่ว่าการสร้างสรรค์เกมเนี่ยจะเห็นได้ว่าลูกแอสซิสต์แมนยูก็ยังคงจะพึ่งพาบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นสัดส่วนใหญ่ที่บรูโน่เนี่ยแอสซิสต์ไปแล้วแปดลูกส่วนฝั่งซิตี้ก็จะเป็นไลอันเชกีนะที่แอสซิสต์ไปแล้วเจ็ดลูกนะครับก็ถ้ามองจากภาพรวมผมมองว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่แมนซิตี้ยังคงเป็นทีมที่ศักยภาพค่อนข้างจะแน่นกว่าบวกกับเกมรุกเนี่ยซิตี้หวังผลได้อย่างชัดเจนซึ่งเกมล่าสุดก็ไปเอาชนะนิวคาสเซิลในเกมรอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพมานะครับก็แน่นอนนะในเรื่องของความสดเนี่ยแมนยูมีมากกว่าแต่ซิตี้ชั่วโมงนี้เก๋าเกมเหลือเกินเลทเปิดมาเป็นซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าจะเลือกทำกำไรจากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดสนามเอลารถนะฮะจะต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มคู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลีดนะฮะต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ลีดต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับลีดตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนส่วนฝั่งฟูแล่มเนี่ยอยู่อันดับที่เก้าแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นฟูแล่มทำผลงานได้ดีกว่าจากห้านัดหลังสุดฟูแล่มเนี่ยก็เอาชนะได้ถึงสี่นัดแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดโดยที่ห้าเกมหลังสุดที่เคยเจอกันลีดไม่เคยเอาชนะฟูแล่มได้เลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับเป็นเกมที่ฟูแล่มนะเปิดบ้านเอาชนะลีดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยภาพรวมห้านัดหลังสุดนะลีดชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลีดนะบุกไปเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ในเกม เอฟ เอ คัพมาได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนฝั่งฟูแล่มเนี่ยห้านัดหลังสุดฟูแล่มจากห้าเกมหลังสุดไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งเลยนะครับมีเสมอไปสองแล้วก็ชนะได้ถึงสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟูแล่มนะเปิดบ้านเอาชนะมิดเดิลสโบในเกม เอฟ เอ คัพไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งคู่นี้ถ้าจากภาพรวมเนี่ยชั่วโมงนี้ฟูแล่มฟอร์มชัดกว่าชัดเจนเลยนะส่วน line up ที่คาดการณ์นะครับฝั่งลีดเนี่ยคาดว่าน่าจะมาในระบบสาม ห้า สองนะครับแนวรับก็จะมีจากก้าบิโจนะจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะเป็นนันตันสแตทเบนเนนอาร์สันแล้วก็อิชาร์ดเอมปาดูนะคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นโนอาโอกาฟอร์จะเล่นหน้าคู่กับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินส่วนฝั่งทีมเยือนฟูแล่มคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับแนวรับก็จะมีโจกิมอันเดอร์เซนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นซาซาลูคิดจะเล่นกลางคู่กับชอมเคนี่ส่วนตัวปั้นเกมสองตัวก็จะเป็นแฮร์รี่วิลสันจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับเอมิลสมิธโลนะหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างลาอูคิมิเนสจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับก็ชั่วโมงนี้ด้วยความที่ทั้งสองทีมผมมองว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะครับแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดเกมรับและเกมรุกฟูแล่มดูชัดกว่าชัดเจนเลยจากห้านัดเนี่ยฟูแล่มไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งมาแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งลีดนี่เนี่ยผลงานก่อนอันนี้ถือว่าก็ค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนกันมีเกมที่ค่อนข้างจะดีสองเกมนะก็เป็นการที่เสมอกับลิเวอร์พูลมาได้ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับแมนยูมาได้ หนึ่งหนึ่ง เรียกได้ว่าสองเกมนี้ลีดเล่นได้อย่างค่อนข้างจะดีเยี่ยมแต่ว่ามาแพ้ในนิวคาสเซิลแล้วก็เพิ่งมาชนะดาร์บี้ในเกมล่าสุดซึ่งเป็นเกม เอฟ เอ ครับเทียบกันกับฟูแล่มที่ถือว่าผลงานเนี่ยสม่ำเสมอกว่าคุณภาพของฟูแล่มจากห้านัดหลังสุดนะสังเกตนะจากห้าเกมหลังสุดไม่ว่าราคาไหนเนี่ยฟูแล่มทำเงินได้ทั้งห้าเกมรวดเรทเปิดมาเป็นลีดต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างฟูแล่มที่มาตรฐานไม่ต่างกันแต่ที่เด็ดที่ขาดฟูแล่มดูดีกว่าลีดชัดเจนนะดีไม่ดีคู่นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ตรงที่ฟูแล่มอาจจะมาเก็บสามแต้มได้แต่ยืนพื้นในเกมนี้ผมมองว่าฟูแล่มจะบุกมาแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสเตเดียมออฟไลท์นะครับจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยครับเรทเปิดมาดูเหมือนว่าราคาแรกจะเป็นทีมอย่างคริสตัลพาเลซต่อที่ราคาปอปานะก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะขยับมาตรงกันที่เป็นราคาเสมอซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์นะตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาเสมอนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับซันเดอร์แลนด์ตอนนี้รั้งอันดับที่สิบแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สามสิบคะแนนส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนนะครับสถิติ head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับซันเดอร์แลนด์เอาชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซเอาชนะไปได้หนึ่งนัดเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับเป็นเกมที่คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอกับซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดซันเดอร์แลนด์ช่วงหลังนี้ถือว่าไม่ชนะคู่แข่งเลยครับจากห้านัดนี้เนี่ยก็มีเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซันเดอร์แลนด์นะไปเสมอกับเอเวอร์ตันมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซห้านัดหลังสุดพาเลซเนี่ยหนักกว่านะไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยจากห้าเกมนี้นะครับมีเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คริสตัลพาเลซนะแพ้ทีมรองบอลอย่างแมคเคิลฟิลด์ทาวน์แพ้ในเกม เอฟ เอ คัพไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งก็ถ้าจากภาพรวมช่วงนี้ถือว่าทั้งสองทีมฟอร์มไม่สวยด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับและ line up ที่คาดการณ์ในวันนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับนะครับก็จะมีนโดบราดจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นโนอาซากิรีนะจะเล่นกลางคู่กับกานิชาก้าสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นซิมองเอเดนกาเอนโซรีฟีแล้วก็เบอร์ชานจาโอเร่หน้าเป้าคาดว่าจะวางไบอันบอบเบ้จะยืนคำหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับก็จะเป็นแม็กซองลาคัวจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้อดัมวอลตันจะเล่นกลางคู่กับวิลฮิลส่วนตัวปั้นเกมสองตัวก็จะเป็นแบนนอนจอห์นสันจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับเยเรมี่เปโน่นะหน้าเป้าคาดว่าจะวางชองฟิลิปมาเตต้าจะยืนคำหน้าในวันนี้นะครับแน่นอนครับด้วยความที่ทั้งสองทีมชั่วโมงนี้ฟอร์มไม่สวยเลยนะครับแต่ว่าที่หนักหน่วงก็จะเป็นคริสตัลพาเลซนี่แหละที่มีเกมแพ้กับเกมเสมอก็สลับกันไปนะเรียกได้ว่าเกมเยือนของพาเลซก็แพ้มาแล้วสองเกมติดต่อกันโดยเฉพาะในเกมที่พาเลซไปเยือนแมคเคิลฟิลด์ทาวน์เกมนี้ถือว่าพาเลซผิดฟอร์มอย่างแรงและสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับพาเลซนี้เนี่ยจากห้านัดหลังสุดไม่สามารถทำเงินได้เลยนะมีพาลบไปถึงสี่เกมส่วนฝั่งซันเดอร์แลนด์เนี่ยผลงานถือว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักหนักไปท่าหนักไปหน้าเสมอซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าในเกมที่หนักไปหน้าเสมอเนี่ยฝั่งซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็มีเกมทำเงินได้ถึงสามเกมจากห้าเกมนะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับซันเดอร์แลนด์ฤดูกาลนี้มาดีมากๆจากเก้านัดในบ้านในลีกนะครับซันเดอร์แลนด์นะไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งเลยเรียกว่าซันเดอร์แลนด์ฤดูกาลนี้เกมในบ้านแข็งแกร่งเป็นอย่างมากก็ไม่แปลกที่เรทจะเปิดมาเป็นราคาเสมอก็แน่นอนครับคู่นี้มีโอกาสสูงที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะในเก้าสิบนาทีผมว่าที่เด็ดที่ขาดของซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านชัดเจนกว่าซึ่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไว้ที่แมวดำซันเดอร์แลนด์จะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับวันนี้จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับจะทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยครับ rate เปิดมาดูเหมือนว่าราคาแรกจะเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกก่อนที่ราคาจะขยับลงมาที่สเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็อยู่ที่สเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับสเปอร์ตัวนี้อยู่อันดับที่สิบสี่แข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยอยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สิบสี่คะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดสเปอร์เอาชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นเวสต์แฮมเอาชนะไปได้หนึ่งนัดเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับเป็นเกมที่เวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้ให้กับสเปอร์ไปด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการสเปอร์ช่วงหลังถือว่าฟอร์ม drop อย่างแรงเลยนะครับมีชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปที่สองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์เล่นเกม เอฟ เอ คัพแล้วก็แพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่วนฝั่งเวสต์แฮมห้านัดหลังสุดเวสต์แฮมก็หนักหน่วงไม่แพ้กันเลยนะครับจากห้านัดไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยเสมอไปสองแล้วก็มีเกมแพ้ไปถึงสามเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอกับควีนพาร์คเรนเจอร์ทีมระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและถ้าเรามาดูความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างสเปอร์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็จะเป็นคริสเตียนโรเมโรจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะเป็นเจ้าปาลินยาซาบิซิมอนแล้วก็อาชิเกนะฮะสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นมาติสเตลลิชาลิซันแล้วก็วิลซองออเดแบร์ส่วนฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะครับก็จะเป็นแม็กซิมิเลียนคิวมันจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้โทมัสซูเชกจะเล่นกลางคู่กับมาทิอุสเฟร์นันเดสส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นคริสเซลซัมเมอร์วิลลูคัสปาเกต้าแล้วก็จอร์ลอตโบเวนหน้าเป้าคาดว่าจะวางวาเลนตินกาสเตยานอสจะยืนคำหน้าในวันนี้นะครับก็ชาวมองจากและแอปเนี่ยขุมกำลังของทั้งสองทีมก็ถือว่าชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับจากภาพรวมและเลยราคาที่เปิดมาเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกด้วยความที่สเปอร์ช่วงหลังผลงานก็ค่อนข้างจะ drop แต่เวสต์แฮมเนี่ยหนักหน่วงกว่าจริงๆครับโดยเฉพาะเกมเยือนของเวสต์แฮมเนี่ยจากเก้านัดดูฮะมีชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวนะเกมเยือนของเวสต์แฮมมีเกมแพ้ไปถึงสี่เกมแล้วก็เกมเยือนสองนัดหลังสุดของเวสต์แฮมก็แพ้มาแล้วสองเกมติดต่อกันเกมที่แพ้แมนซิตี้เนี่ยก็ไม่แปลกเนื่องจากซิตี้ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่เกมที่แพ้วูฟเนี่ยก็ถือว่าเวสต์แฮมมีปัญหาในเรื่องของเกมรับจริงๆฉะนั้นจากราคาครึ่งกับลูกที่สเปอร์เป็นฝ่ายต่อดูเหมือนว่าคู่นี้ราคาจะแรงแต่ผมมองว่าวันนี้สเปอร์จะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเชลซีนะครับวันนี้จะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จะต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาก็เป็นทางฝั่งเชลซีเจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกแล้วก็ดูเหมือนว่าราคาจะขยับลงมาที่เชลซีต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็อยู่ที่เชลซีต่อที่ราคาครึ่งครบลูกส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเชลซีตัวนี้รั้งอันดับที่แปดแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดอันดับดีกว่านะอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สามสิบสามคะแนนนะสังเกตอันดับห้ากับอันดับแปดแต่ว่าเป็นเบรนท์ฟอร์ดมีคะแนนมากกว่าเชลซีอยู่ที่สองคะแนนเพียงเท่านั้นถ้าเกมนี้เชลซีชนะได้นะเชลซีก็จะขึ้นแซงเบรนท์ฟอร์ดขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้าแทนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเบรนท์ฟอร์ดชนะได้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็จะทำแต้มหนีเชลซีไปอีกสามแต้มนะครับส่วน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุด head to head ก็ค่อนข้างจะสูสีกันถ้าวัดจากห้านัดนี้นะเป็นเชลซีเอาชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสามนัดแล้วก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้หนึ่งนัดเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเสมอกับเชลซีไปด้วยสกอร์สองต่อสองเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเชลซีถือว่าฟอร์มไม่สวยเลยนะครับจากห้านัดเนี่ยชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปที่สองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีเล่นเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศและเป็นเชลซีแพ้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์สามต่อสองส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดห้านัดหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มแตกต่างจากเชลซีอย่างลิบลับจากห้าเกมหลังสุดนี้เบรนท์ฟอร์ดไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งเลยนะครับมีชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเล่นเกม เอฟ เอ คัพและบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์และถ้าเราดู line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชลซีคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นเทเวอร์ชาโลบาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นมาเซตไคเซโรจะเล่นกลางคู่กับอองเดซานโตสสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นเปโดเนโตเอนโซเฟร์นันเดสแล้วก็เอสเซวาลหน้าเป้าคาดว่าจะวางเลียมดีลับจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนกับเบรนท์ฟอร์ดคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีนาธานคอรินจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นวิทาราติยาเนลจะเล่นกลางคู่กับเยกอร์ยาโมริยุกส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นเควินแชเดอร์มัตเทสเจนเซนและก็ดังโกออตอัตราหน้าเป้าคาดว่าจะวางอีกอร์เตียโกจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับถ้าภาพรวมเนี่ยชื่อชั้นขุมกำลังเตะเชลซีชั่วโมงนี้เป็นทีมที่ขุมกำลังมาตรฐานดูเหนือกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะแต่เบรนท์ฟอร์ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นด้วยความที่เล่นเป็นระบบเล่นด้วยทีมเวิร์กทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันสู้เบรนท์ฟอร์ดถึงมีผลงานที่ช่วงหลังค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมติดต่อกันแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะมาได้สามเกมติดต่อกันด้วยเป็นการเอาชนะเอเวอร์ตันเอาชนะซันเดอร์แลนด์แล้วก็เอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์แตกต่างจากเชลซีที่มีเกมเสมอเกมแพ้เกมชนะก็สลับกันไปขนาดเชลซีนะเจอทีมเกรดอย่างฟูลแลมแน่ในเกมพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้เชลซีก็ผลงานไม่สวยนะก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกในนัดล่าสุดของเชลซีที่ไปแพ้กับฟูลแลมมานะครับเรทเปิดมาเป็นเชลซีต่อที่ราคาครึ่งคุบลูกด้วยความที่เชลซีช่วงหลังฟอร์มไม่นิ่งไปอย่างมากบวกกับเกมรับก็ค่อนข้างจะมีปัญหาต้องมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ชั่วโมงนี้กำลังมั่นใจกำลัง top form สุดๆผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดจะเอาอยู่และคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดจะบุกมาแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่หกนะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับวันนี้จะเปิดสนามแอนฟิลด์นะครับจะต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์คู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลต่อที่ราคาสองลูกก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะขยับลงมาตรงกันที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่สี่แข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สามสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเก้าอยู่ลงบนของตารางนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สิบสามคะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นไปตามคาดนะจากห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะเบอร์ลี่ได้ทั้งห้านัดรวดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะเบอร์ลี่มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลก็เริ่มกลับมาคืนฟอร์มเก่งนะหลังจากที่ห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งแล้วนะครับมีเสมอไปสามแล้วก็ชนะได้สองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นเกม เอฟ เอ ครับแล้วก็เอาชนะบาร์นสลีย์ทีมจากลีกวันมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งส่วนฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยห้านัดหลังสุดเบอร์ลี่ชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบอร์ลี่เปิดบ้านเอาชนะมิลวอลทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูหนึ่งซึ่งเป็นเกม เอฟ เอ ครับนะครับและถ้าเรามาดู line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนสล็อตวันนี้ลิเวอร์พูลก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับก็จะเป็นเวอร์จิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์กลางคาดว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์จะเล่นคู่กับเลอันกาเฟนแบกนะส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะใช้เจเรมี่ฟิมปงโดมินิกโซบสุไลแล้วก็เฟเรนเวียตหน้าเป้าคาดว่าจะวางโคดี้กักโปจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเบอร์ลี่คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับแนวรับก็จะเป็นแม็กซิมเอสเตปนะจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นฟลอเรนติโนลุยสนะจะเล่นกลางคู่กับเลสลี่โอโกชุกูส่วนเพลย์เมเกอร์ส่งตัวคาดว่าจะเป็นไรฟอเตอร์จะสร้างสรรค์เกมร่วมกับมาคัตเอ็ดเวิร์ดหน้าเป้าคาดว่าจะวางอาร์มันโดโบยาจะยืนค้ำหน้าแนวนี้ก็แน่นอนนะครับเบอร์ลี่ก็ยังคงมีทีเด็ดในเรื่องของอ่าแผงคู่มิดฟิลด์เนี่ยถือว่าเข้าขากันได้เป็นอย่างดีบวกกับตัวปั้นเกมเนี่ยก็จะเป็นมาคัสเวิร์ดที่ถือว่าเป็นตัวอันตรายในเกมรุกของทางฝั่งเบอร์ลี่ก็วันนี้ต้องมาเจอกับแผงรับของลิเวอร์พูลผมว่าลิเวอร์พูลช่วงหลังนี้เนี่ยเกมรับเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มเสียประตูน้อยลงนะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยก็ยังคงต้องปรับกันอยู่เนื่องจากขุมกำลังตัวหลักของลิเวอร์พูลก็ขาดไปหลายตัวอ่าในรายของโมเมดซาลาห์ก็ต้องดูกันว่าจะได้ลงเล่นในเกมนี้หรือเปล่าเนื่องจากอียิปต์เนี่ยก็เพิ่งตกรอบในศึกแอฟคอนมาแต่จากมาตรฐานและผลงานที่ผ่านมานะครับเบอร์ลี่ก็ยังคงเป็นทีมที่ผลงานเนี่ยไม่ค่อยสวยแล้วก็ถึงแม้ว่าเบอร์ลี่จะสู้กับคู่แข่งได้ในระยะยาวแต่ว่าถ้าจบเก้าสิบนาทีนะเบอร์ลี่ก็มักจะไปไม่เป็นและคู่แข่งวันนี้เป็นลิเวอร์พูลที่เล่นในบ้านมีผลงานเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะครับลิเวอร์พูลนะไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมติดต่อกันชั่วโมงนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจผมมองว่าวันนี้จะเป็นลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้แต่ลิเวอร์พูลจะยิงแตะกำแพงที่ตั้งไว้หรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยคู่นี้ผมขอกัดฟันเลิกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง และเรามากันที่คู่ที่เจ็ดเรามาปิดท้ายกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามเดอะซิตี้กราวด์นะครับและจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลทีมเยือนนะต่อที่ราคาหนึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์นะตอนนี้ก็อยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับฟอเรสต์เนี่ยตอนนี้รั้งอันดับที่สิบเจ็ดแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งนำจ่าฝูงอยู่นะครับแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นไปตามคาดอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีกว่าจากห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันฟอเรสต์ไม่เคยเอาชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับมีเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็เป็นอาร์เซนอลเอาชนะได้ถึงสี่นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์นะครับและถ้าเรามาดูฟอร์มกันเล่นนะห้านัดหลังสุดจากภาพรวมในทุกรายการนะครับฟอเรสต์ถือว่าช่วงหลังกลับมาคืนฟอร์มเก่งจากก่อนหน้านี้แพ้มาสามเกมชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์ไปเสมอกับเล็กแฮมในเก้าสิบนาทีด้วยสกอร์สามต่อสามส่วนฝั่งอาร์เซนอลห้านัดหลังสุดฟอร์มของอาร์เซนอลแตกต่างกันอย่างลิบลับอาร์เซนอลชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้อาร์เซนอลไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่อาร์เซนอลได้เกมรอบรองนะแล้วก็ไปเอาชนะเชลซีในเกมคาราบาวคัพมาได้ด้วยสกอร์สามประตูสองและถ้าเราดูในอัพที่คาดการณ์ในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะครับก็จะเป็นนิโคลัสมิเลนโควิชจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นนิโคลัสโดมิงเกสจะเล่นกลางคู่กับเอเลียตแอนเดอร์สันส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นโอมารีฮัตชิสันมอร์แกนกิฟไว้แล้วก็คัลลัมฮัตสันโอดอยหน้าเป้าคาดว่าจะวางอีกอร์เคซุสจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับก็จะเป็นกาเบรียลมาร์กเยสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะเป็นเดแคลนไรท์มาร์ตินซูบิเมนดี้แล้วก็มาร์ตินโอเดการ์ดสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นเลโดทอสซาวิกตอร์เยเคเลสแล้วก็บูโยโกซากานะครับก็แน่นอนขุมกำลังเนี่ยมาตรฐานของอาร์เซนอลดูเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์ค่อนข้างจะเยอะด้วยความที่ฟอร์มการเล่นมาตรฐานเกมรุกเกมรับที่อาร์เซนอลดูเหนือกว่าชัดเจนอาร์เซนอลฤดูกาลนี้โดดเด่นในเรื่องของเกมรับนะครับเสียประตูค่อนข้างจะน้อยแล้วก็เกมรุกฤดูกาลนี้ถือว่าโหดจริงๆสำหรับอาร์เซนอลที่นำเป็นจ่าฝูงอยู่ถือว่าเกมนี้ยังคงมีมาตรฐานที่สูงกว่าฟอเรสต์ค่อนข้างเยอะๆถึงแม้ว่าอาร์เซนอลนะครับเรื่องความสดเนี่ยแน่นอนครับเป็นรองฟอเรสต์ที่เพิ่งเตะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ลูกเก่าเกมลูกที่ที่ขาดในเรื่องของเกมรุกผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลจะบุกมาเก็บสามแต้มในสนามซิตี้กราวด์ได้และคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ้า ฟันธง ก็จบกันไปแล้วสำหรับเจ็ดคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งเจ็ดคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับแมนยูกับแมนซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นซิตี้ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ที่สองลีดยูไนเต็ดกับฟูแล่มคู่นี้เรทเปิดมานะเป็นลีดเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปา คู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่ฟูแล่มคู่ที่สามซันเดอร์แลนด์กับคริสตัลพาเลซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์คู่ที่สี่สเปอร์กับเวสต์แฮมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปอร์เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่ที่ห้าเชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชลซีเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่เบรนท์ฟอร์ดคู่ที่หกลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลและคู่ที่เจ็ดนอตติงแฮมฟอเรสต์กับอาร์เซนอลคู่นี้เรทเปิดมานะครับเป็นอาร์เซนอลทีมเยือนต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาร์เซนอลกับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ